หมูกรอบเร้กเก้
อ๋อ
ไอ้ยาหมูกรอบเร้กเก้
เจ้าดังเลยอ่ะ
ไม่อร่อยให้เตะ
นี่
หมูกรอบน้ำจิ้มบัดซบ
นี่
พี่เติมไหมฮะ
ปกติขายไม่เติมครับพี่เติมก่อนมาขาย
เฮ้ยเติม ฟังเสียง โอ้โหพี่
ไม่อร่อยก็กลับไปเลย
โอ้ยขอบคุณครับพี่ จริงเหรอพี่
จริงกลับไปเลย
ตามป้ายเลยนะพี่
อุ้ย กรอบมาก่อนเลย
โอ้โห
เป็นไงฮะ
น็อตที่อร่อย
เอาแล้ว
โอ้โหสิคือมันแบบไอ้ยา
อืม อะไรเนี่ย มันจัด
สวัสดีครับกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผมในวันนี้ครับ FC ทุกคนเราอยู่กันแถวสมุทรปราการนะครับผมเราจะพา FC ทุกคนเนี่ยมากินหมูกรอบเร้กเก้
อ๋อ
ไอ้ยา
เจ้าดังเลยอ่ะ
หมูกรอบเร้กเก้ซึ่งผมคิดว่าหลายคนนะครับน่าจะพอแบบ
คุณหู
รู้จักหรือคุ้นหูหรือเคยเห็นผ่านตามาอยู่บ้างเนอะมันเป็นร้านหมูกรอบแบบสไตล์แบบบ้านๆง่ายๆ local local เลยเหมือนกับว่าเขาจะมีมอไซค์คันนึงแล้ววางหมูกรอบไว้ข้างหลังเนี้ยก็ทำขายแบบนั้นนะง่ายๆ
ใช่แล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาดังเพราะอะไรรู้ตัวอีกทีก็คือเขาดังมากแล้วก็ขึ้นฟีดผมบ่อยมากที่ผมคิดว่ามันทำให้คนติดแล้วคนเยอะขนาดนี้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นที่รสชาติของเขาหมูกรอบของเขาต้องเด็ดจริง
เพราะว่า อืม ครับผม
ครั้งสุดท้ายที่เราเคยกินหมูกรอบกันไปเนี่ยเรากินของกู้ภัย
ถูกต้องครับผม
เนอะตอนเนี้ยร้านเขาก็ติดลมบนไปแล้วนะครับเราไปถ่ายทำให้เขาเนอะคนก็เยอะแต่ร้านเนี้ยโอ้ยเฮีย
ครับผม โอ้โห
น็อต โอ้โอ้ FC
ใช่แล้วแหละ
มันไม่ธรรมดา
เฮ้ย
คนเยอะมากแล้วก็ถ้ามองไกลๆนะครับเราก็จะเห็นน้องเบนนะครับผม <laughs> เราชอบใช้ผู้หญิงให้ผู้หญิงไปต่อคิวเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่มีน้ำเปล่าขายไหมครับ
มีครับมี
ขอน้ำเปล่าสัก2 ขวดได้ไหมพี่ขอซื้อนะครับ ไม่ใช่ขอเปล่าๆขอบคุณนะครับ
ครับมาจากช่องไหนครับเนี่ย
NAT VS FOOD ครับพี่น้ำร้านพี่สุดยอดไหมพี่อร่อยไหม
ครับผมได้
เดี๋ยวผมจะมากินน้ำหวานร้านพี่นะผมขอกินหมูกรอบก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
หมูกรอบนี่เขาขายมานานเหรอพี่
ก็มาอยู่ช่วงนี้ก็หลายเดือนแล้วครับผม
พี่เคยกินไหมฮะ
อ๋อกินบ่อยอาทิตย์หนึ่ง2 วัน 3วันเลยใช่
จริงเหรอครับอร่อยไหมพี่
ใช่
ไอ้ยาพี่เขากินบ่อยเอาจริงเหรอ
สมคำล่ำลือเลย ใช่
ที่เขาตั้งชื่อหมูกรอบเร้กเก้ที่สมคำล่ำลือเนี่ยคือเขาเติมใช่ไหมพี่เขาเติมแบบเติมของ
อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องไป
อ๋อ
ถาม
ต้องไปถามเขาใช่ไหมพี่
ลองที
เฮ้ยคือปกติเหมือนผมดูรีวิวมาเขาอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อืมแต่วันนี้ไม่มีแดดครับผม
ทำไมเขาย้ายฝั่ง อ๋อฝั่งนี้มันเป็นแดดใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่ครับพี่โอ้โหคนเยอะมากร้านเปิดกี่โมงอะ2:30
ใช่ฮะ
นี่เพิ่งบ่าย 3เบนครับเอาน้ำเย็นมาให้รอนานหรือยัง
รอนานแล้ว
รอนานเนี่ย ถึงชั่วโมงไหม
ถึง
จริงเหรอคือร้านเขาเปิด 2:30
ใช่
เบนมารอตั้งแต่กี่โมง2 โมง
สองโมง
2 โมงโอ
ใช่แล้วมา
้
ก่อนร้านเปิด
ต่อคิว
แสดงว่าเมื่อกี้
อยู่นู่น
ในพุ่มนู่นเลยป่ะคุณไปยืนอะในพุ่มตรงนั้นเลยใช่ไหม
อยู่นั่นเลย
ออเดอร์ไปแล้วเหรอ
ออเดอร์ไปแล้ว
ออเดอร์อะไรไปบ้างครับ
ก็คือหมูกรอบ1,000
นี่หมูกรอบ
หางหมู
1,000 หางหมู120 2 ชุด
ใช่
แล้วก็ขา350 2 ชุด
สองชุด
ขานี่เป็นขาเหมือนขาเยอรมันปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีสามแบบ
โอ้ยมี3แบบไปหาพี่เจ้าของร้านกันหน่อยเฮ้ยใกล้คิวเราแล้วเนี่ยพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
อ่า ได้ครับ สวัสดีครับผม
ไม่อร่อยให้เตะ
เออ
หมูกรอบน้ำจิ้มบัดซบ
นี่
เตะมึงก่อนเลยได้ไหม
เดี๋ยว <laughs> ลองกินนอน
ไม่กินเตะเลยไม่อันนี้ส่วนตัวอยากเตะเฉยไม่มีอะไรเตะมึงนะ
<laughs> ไม่กินด้วย <laughs> มีงี้ด้วย
เฮ้ยร้านพี่เขาก็เป็นสไตล์แบบง่ายๆนะ FC เนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นแผนกแพ็คนะครับผมนี่น่ากินมากเลยนะเนื้อหมูกรอบดูแบบโอ้เชี่ยมันผมว่าต้องอร่อยแน่ๆเวฟพี่นี่ขับได้จริงไหมพี่
ได้ครับผม
อ๋อเฮ้ยโอ้รถคันนี้พี่ใช้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช้มาประมาณปีหนึ่งครับผม
รถคันนี้นะพี่
ใช่พี่รถของพ่อตารถเก่านะ
ใช่ โอ้พี่ขายมานานยังฮะ
ขายมาประมาณปีหนึ่งเหมือนกันครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อติ๊กครับผม
พี่ชื่อติ๊ก ปกติพี่ขายหมูกรอบเนี่ยพี่เติมไหมฮะ
ปกติขายไม่เติมครับพี่เติมก่อนมาขาย
เฮ้ยเติม อ๋อเติมเมื่อกี้เราสงสัยคำถามจากพี่คนนั้นใช่ไหมตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับเติมก่อนมานะฮะ
เอาให้ชิมก่อนด้วย ไม่อร่อยก็กลับไปเลย
โอ้ยขอบคุณครับพี่ จริงเหรอพี่
จริง
ไม่อร่อยตามป้ายเลยนะพี่
ใช่
ตามป้ายเลยนะ
เตะ
อันนี้พี่เขาให้เราลองชิมนะฮะลอง
ครับผม โอ้ย กรอบมาก่อนเลย
โอ้โห
เป็นไงฮะ
น็อตพี่อร่อย
เอาแล้ว
พี่ผมขอชิมอีกได้ไหม
ได้
บอกเบนให้มาตรงนี้เลย ไม่ต้องต่อคิวแล้วยืนชิมตรงนี้แหละ
ให้อิ่มเลย
อะไรไม่อุ้ยอร่อยนะอุ้ยหนังกรอบมากคือหนังอ่ะจะกรอบฟู FC กรอบแบบไม่แข็งไม่ทิ่มเหงือก
อืม
ไม่บาดปากไม่บาดลิ้น
อืม
บาดอย่างเดียวคือบาดใจ
นี่แน่
กรอบบาดใจ
ดูท่า
ฟังเสียงโอ้โห โอ้โหพี่ เย็ดเฮ้ยแล้วคือคิวเขายาวแหละแต่ผมรู้สึกว่าพี่เขาด้วยความชำนาญเนอะช่ำชองก็คือทำไวมากนะฮะ
ครับผม
ก็ที่ร้านอย่างที่บอกไปจะมีเป็นหมูกรอบเนอะมีหางหมูแล้วก็มีเป็นขาหมูนะครับอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะ
อา
อันนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมหมูกรอบเรียงเต็มอย่างนี้เลยโอ้สวยน่ากินเนอะแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นหางหมูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขาหมูอ่ะ FC ครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นขาหมู เหมือนขาหมูเยอรมันน่ะ FC ครับแต่ว่าเป็นสไตล์แบบทอดหมูกรอบเนอะ โอ้โหกล่องนึงขีด70เองนะอะไรอะพี่3ขีด100เหรอพี่
3 ขีด 200
อ๋อ อูตกใจขีด 70 3ขีด200นะครับ
โอ้โฮ
FC เฮ้ยลดด้วยนะเฮ้ยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปต่อคิวดีกว่ารอกินดีกว่าขอบคุณนะครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวรอกินจัดเต็มครับ เฮ้ย
คิวเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูตื่นเต้น คือมันทำให้ผมนึกถึงว่า FC วันที่เรามาวันเนี้ย
อืม
นึกถึงตอนที่เราไปเจ๊ไฝอะ
โจ
แต่เจ๊ไฝนั้นสุดจริงตั้งแต่ผมเกิดมาที่สุดในชีวิตเป็นการรอคิวที่นานที่สุดแล้วบอกเลยว่าถ้าไม่มีใครรัดคิวให้ผมผมไม่ไปอีก
นาน อา
แล้วไม่มีคนจ่ายให้ผมผมก็ไม่ไป
<chuckles>
ตอนนี้เราจะได้กินแล้วอุ้ย
ได้ละ
นี่มันเริ่มคิวเราแล้วป่ะแต่หางหมูของเราเหมือนจะได้หางเล็กนะหางใหญ่เขาหมด
อ้าวเหรอ
ไอ้เชี่ยพี่มึงมา
ชั่วโมง
ตอนนี้บ่าย 3พี่เตรียมของมาวันหนึ่งกี่กิโลครับทั้งหมดรวมๆ
วันนี้ประมาณ42
42 โล
42บวก5หางเอ้ย
บวก 5หาง
15หาง 5 ขา
บวก 15 หาง15หาง5ขา
ต่อ
42 15 5แทงหวยไหม
อา ของ
<laughs> ก็นั่นแหละฮะระหว่างที่มันเป็นของเรานี่เราจะสัมภาษณ์คุยไปไหม
ได้เลยว่า
ที่ร้านพี่ผมถามหน่อยดิพี่ว่าเคยมีคนมาสั่งเยอะสุดแบบคนหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่แบบพี่เคยรับออเดอร์มาเลย
ครับ ประมาณ100กล่อง
โอ้
100 ขีด
100 กล่องก็100 ขีดนะพี่
ไม่กล่องละ2ขีด3ขีดรวมกัน 30 โล
โอ้
ของเรา
โหก็คือพี่มาแล้วพี่ทำให้เขาแล้วพี่ปิดร้านกลับบ้านเลยได้เลยดิงั้นอ่ะ
แต่มาต้องมาเยอะอย่างนั้นต้องมานั่งรอนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าต้องให้คิวในลูกในแถวด้วย
เฮ้ยพี่เขาก็โอเคนะถ้าสมมติคนมาสั่งเยอะอย่างเงี้ยคนในแถวก็คือต้องได้กินด้วย
อาๆๆ
โอ้น่ากินมาก
อันนี้ให้ texture รวมไปเลยนะครับ
โหน่ากิน ได้พี่ได้
ได้ครับ
พี่คิดว่าทำไมร้านพี่
ครับ
ถึงดังแล้วมีคนมากินเยอะแบบนี้
ผมคิดว่าเป็นหนึ่งนะคือมัน
ความหล่อของพี่ปะ
ไม่ครับความแตกต่างหรือเปล่าว่าไม่เคยมีใครทำ
ไม่เอาพี่
รถสไตล์ประมาณนี้หรือเปล่า
ความใช่ครับผมหล่อ ผมขอที่นึง
<laughs>
<laughs> พี่หยอกพี่พอเป็นสไตล์เป็นความแตกต่าง
ครับ ครับ
เฮ้ยซึ่งก็จริงเนอะเพราะว่าพี่เขาขายหมูกรอบเนี่ยสไตล์ร้านพี่เขาคือผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยว่าร้านแบบเนี้ยมอไซค์อย่างเงี้ย
ผมไปเห็นไอเดียรถขายเป็ดพะโล้พี่เห็นไหมที่เขาขายท้ายรถอ่ะ
รถขายเอ้ยเหมือนเคยเห็นอยู่
แต่ก่อนผมเป็นพนักงานประจำแล้วทีเนี้ยผมว่าเอ๊ะผมมาเริ่มต้นลงทุนเนี่ยทำยังไงให้มันลดต้นทุนได้น้อยที่สุด
ครับ พี่เขาเห็น pain point ตรงนี้
ใช่แล้วทีเนี้ยรถพ่อตารถคันนี้เป็นรถของพ่อตาจอดอยู่ที่บ้าน
ต่อยอดธุรกิจ รถพ่อตาด้วยนะ
ใช่ไม่ได้ใช้ครับแล้วก็โครงที่ทำขึ้นมานี่ก็เป็นตู้ปลูกกัญชาแต่ก่อน
เอาจริงเหรอพี่โอ้ย
ใช่ ของพี่
ไม่มีคน
แล้วทีเนี้ยผมไม่ได้ปลูกแล้วไงผมก็เลยมาดัดแปลงมาขายของ
พี่ไม่ได้ปลูกแล้วพี่ก็เลยใส่ไปในนี้แทน
ใช่ครับ ไม่ได้ใส่
เฮ้ยใช่
ใส่ซะหน่อยเมื่อกี้
หลุด เฮ้ยอันนี้ก็เป็นนี่เป็นขาหมูเนอะ
ใช่ครับ
โอ้ยขาหนึ่งใหญ่มากเลยนะ
3 คนทานได้เลยสบาย
โอ้ จุดใจไม่ไหวว่ะ แล้วพอเป็นพวกขาหมูเขาลอดกระดูกออกให้ด้วยนะเนี่ย
ใช่กินด้วยบอกได้เลยพี่จะเฉาะร่องหรือว่าจะให้สับชิ้นให้ได้ครับ
เอากระดูกออกให้หมดเลย อ๋อบอกพี่เขาได้เลยนะครับ FC ใครชอบแบบอกร่องเนอะก็สามารถบอกพี่เขาได้ <laughs> เฉาะร่อง
ไม่ใช่อกร่อง
อันนี้จะเป็นขาเหมือนกันเราสั่งไป2 ขาเนอะ
200 พี่
หมูกรอบ หมูกรอบผมสั่งไป1,000ทั้งหมดวันนี้กี่บาทของเรา 1,800 ถ้วนได้ครับนี่ครับ 1,800 บาท FC ทั้งหมดนี่ มาหน้ารับหิ้วนะชลบุรีนะครับผม เฮ้ยกูรับหิ้วดีกว่าวะ
ขีด300
ขีด300ซื้อนี่70เดี๋ยวจะไปหาที่ชิมก่อนนะพี่นะ
ได้เลยครับ
แถวๆนี้เลยแล้วกัน
นั่งรถกาแฟได้นะ
จริงเหรอพี่
ใช่ร้านกาแฟนั่งได้เลย
อ๋อร้านกาแฟเหรอพี่ อ๋อได้อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่
ได้เลยขอบคุณเช่นกันเลยครับไม่อร่อยกลับมาเตะได้เลยนะ
ขอบคุณนะครับ ได้พี่ถ้าไม่อิ่มนะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> คือคนส่วนใหญ่ที่เขามาซื้อ FC ทุกคนเขาก็จะมาซื้อแล้วกลับบ้านเนอะซื้อเอากลับบ้านไปกินที่อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากซื้อแล้วอยากจะนั่งกินที่นี่อยากจะดูบรรยากาศดูร้านพี่เขาไม่รู้ว่าดูทำไมเหมือนกันนะแต่แบบว่าหมายถึงแบบชิลไงไม่ได้ไปที่ไหนก็ซื้อแล้วก็มานั่งกินร้านกาแฟตรงนี้ได้
อ่า อ่า
เหมือนเขาจะมี connection ต่อกันนะฮะ สวัสดีครับพี่ชายน้องคนนี้กลับมาแล้วครับ ผมขออนุญาตมาสั่งน้ำร้านพี่แล้วเดี๋ยวนั่งกินตรงนี้ได้ไหมพี่ขอบคุณมากครับเฮ้ยผมซื้อหมูกรอบมาฝากพี่ด้วยนะผมรู้ว่าพี่ชอบกินเดี๋ยวอันนี้ฝากพี่ก่อนเลยครับอ่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ฝากพี่ค่าให้นั่งโต๊ะพี่ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ ร้านพี่นี่ น้ำอะไรที่แบบเด็ดครับที่พี่แนะนำเลยพี่อยากให้ผมกินอ่ะ ชากาแฟเอาเอสเปรสโซ่หวานปกติพี่มีป่ะไอ้ยา แล้วก็เป็นชาไทยหวานหวานน้อยหนึ่งแล้วก็หวานปกติหนึ่งสั่งเผื่อน้องเบนนะครับผมรู้ มา FC ง่ายๆครับวันนี้ง่ายๆบ้านๆนะครับสบายๆชิลๆเหมือน feel มาเที่ยวหูยดูดิโอ้ยน่ากินเนาะ
ใช่กล่องให้ด้วย
FC วุ้ยใช่เขาจะตัดกล่องตรงนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่เปียกแล้วเดี๋ยวมันจะยมมาเนอะ
อ่า ใช่แล้ว
อันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะ FC นะเป็นหน้าปกรูปปกให้ FC สวยๆครับ โอ้นี่เขามีน้ำจิ้มให้เนอะน้ำจิ้มก็มี2แบบนะครับเป็นซีฟู้ดป่ะ ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวานเนอะอันนี้เพียวๆก่อนเลย FC คำนี้นะ คือเหมือนว่าเราสามารถสั่งพี่เขาได้ด้วยนะว่าใครจะชอบแบบติดมันไม่ติดมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
เนื้อล้วนสั่งได้ แต่ของผมอะเขาใส่รวมมาให้นะครับโอ้โหพี่ครับคือจุ้ยมากหมูกรอบข้างในคือจุ้ยจัด โอ้ โหฟูๆแบบไม่ปวดฟันเลย อร่อยเว้ยวันนี้60 กิโลนะครับขับมาจากชลบุรี
อ่า
ไม่ผิดหวังเลย คือหมูกรอบครับจะมีความเค็มนิดๆแล้วมีความมันหอมหมูกรอบหอมหมูกรอบกับน้ำมันที่เขาทอด
อืม
เป็นหมูกรอบแบบเหมือนหมูกรอบเพียวๆอ่ะ FC
อืม
อร่อย
ชอบเสียงกรอบมาก
จะมีกลิ่นแบบกลิ่นใบสามแฉกนิดนึง <laughs> กลิ่นควันๆแบบฟุ้งๆแบบเติมๆอ่ะ
เวลาเขาทอดอะไรอย่างงี้ <laughs>
<laughs> เวลาเขาทอดเป็นกลิ่นควันหมูทอดนะครับ
อ๋อโอเคแล้วไปแล้วไป
อันนี้เหรอ <laughs> อร่อย ผมลองราดซีฟู้ดนะ
ครับผม
นี่ครับนี่ ราดไปอย่างนี้ ตีครับ คุณรู้แล้วซีฟู้ดเขาอร่อยมากน็อต
อา เอาแล้วเอาแล้ว
คือเรื่องหมูกรอบเนี่ยก็โอเคแล้วนะแต่น้ำจิ้มไหมตีน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก น้ำจิ้มคือแบบเป็นตัวชูหมูกรอบให้อร่อยมากขึ้น
เอาแล้ว
นี่นะ
อื้อฮือชั้น layer อันนี้
มันหอมหอม ทุกคนอาจสงสัยว่าตอนนี้เบนอยู่ไหน
อืม
ผมให้เบนไปซื้อเพิ่มอยู่นู่นเห็นไหมนู่นเลย คือผมมาต้องให้เบนไปซื้อเพิ่มไว้เลยอีก3ขีดมัน200ใช่ไหมผมซื้ออีก3ชุดเอาไว้กลับบ้านให้คนที่บ้านกินเพราะเหมือนเดี๋ยวเขาจะหมดจริงๆ
อา ใกล้แล้วใช่ โอ้โฮ
โอ้โห
ตุยตุย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเปรี้ยวเค็มเผ็ดอร่อย
คำนี้อื้อฮือกรอบ
เราก็ไม่รู้ว่าพี่เขายัดมากี่ขีดในกล่องเนี้ยเราไม่ได้ดูด้วยนะ
ครึ่งโลมีได้อยู่ <chuckles> จัด
กูอยากให้มึงฟันมึงหายไปเลยวะ
จะได้ซัดสักหน่อย
ใช่โอ้โหชิ้นนี้แม่งกระปุกนี้ไม่พอว่ะชิ้นใหญ่ๆนะนี่จิ้มไปอย่างนี้
ฉ่ำครับผม
โอ้โหไอ้ยะ
ใหญ่ๆ โอ้ย เต็มปากเต็มคำ
อร่อย อันนี้จะเป็นขาหมูไอ้ตี โอ้โห พอมันโดนแดดนะสะท้อนกับเงาแดดเงี้ยไปดูดิ
วาวๆ
ความแบบ
เหลืองอร่าม
อันนี้เป็นขาหมู
ครับผม
โอ้ยโอ้โหสับมันชิ้นใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
นะ
ครับเอง ทำให้เหรอ
อ๋อแถมด้วย
ใช่
น่ารักมาก
น้ำจิ้มไม่พอบอกนะ
ถ้าเป็น feel ขาหมูอะขาหมูจะมีความแน่นกว่าหนังเนี่ยจะแข็งขึ้นกว่าอีกนิดนึงแต่ถ้าเป็นหมูกรอบนะกรอบบางเลยกรอบฟูถ้าคนชอบกินแบบแน่นๆเนอะ
อา
จุกๆเต็มๆอย่างเงี้ยก็ขาหมูก็ตอบโจทย์นะ
ครับผม
โอเคว่ะโหนี่แน่นๆเลยว่ะอ้วนเลยว่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้เราลองใส่น้ำจิ้มหวานนะครับ
ครับผม
ได้ไปเนี่ย โอ้ย หนัง โอ้โหชิ้น คือมันยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลย
อา
เท่าไหร่ครับพี่ชาย115 บาท120ไม่ต้องทอนพี่ขอบคุณครับ นี่เขาอุตส่าห์แบบอำนวยความสะดวกเรา
อา
อ๋อชิ้นนี้หนังๆเลยครับผม
ครับผม
อ๋อ นี่คนละแบบนะเฮ้ยแต่อันนี้ก็อร่อยนะ
อา ถ้าส่วนหนัง
ทำให้รู้ว่าหนังทุกจุดของพี่เขาเนี่ยคือดีมากครับดี
อืม
ขอบคุณนะครับคุณโอ้โหเป็นขังลงมาให้เรา
อา นี่
จิ้มไปอย่างนี้นะ
โอ้
ซอสหวานแล้วก็ซีฟู้ดไปด้วยมันจะแบบ
Double
โอ้โห
คอมโบไปเลย
ไอ้ยา อันนี้เดี๋ยวเรามาลองหางหมูบ้างอันนี้จะเป็นหางหมูนะ FC เนี่ยดูดิเห็นไหมจะมีกระดูกข้างในตรงเนี้ย
ครับผม อา
ปาดไปอย่างนี้ ส่วนหางผมว่าจะแน่นที่สุดแล้วป่ะไอตัวกรอบเนี่ยมันจะแน่นที่สุดแล้ว
จะหนาๆแน่นๆ
รู้สึกก็โอเคนะไม่ได้กินยากนะครับ
ครับผม
ตัวหางเนี่ยถ้า FC ควรจะเดานะคือผมจะไม่ชอบที่สุด
อืม
ไม่ใช่เพราะมันไม่อร่อยแต่เพราะมันต้องแทะผมชอบแบบไม่ต้องแทะนะกินง่ายๆสบายๆแบบหมูกรอบอ่ะ
ไม่ต้องสืบก็รู้รู้ตั้งแต่ก่อนกิน <chuckles>
อร่อยว่ะ อะไรที่เราแบบว่า
ไม่
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทีมงานอันนี้เก็บไว้ให้ทีมงานนะครับ
<chuckles>
พี่ชื่ออะไรนะครับ
คิด
พี่คิดว่าผมกินหมดนี่คนเดียวพี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ <laughs> ใครจะไปเชื่อก่อน <chuckles>
<laughs> เอาไม่เชื่อเหรอเฮ้ยเอาหมูกรอบมาหน่อยเอาหมูกรอบมาหน่อย อ้ยานี่
นี่
หมูกรอบแบบเบิ่มเบิ่มแบบนี้ โอ้ โคตรน่ากินมันใหญ่มากมันเยอะมาก นี่หมูกรอบนี่ บอกเลยโนหนึ่งต้องหมูกรอบของเขาอย่างอื่น เราไม่ยุ่ง
ไม่เชื่อ
สูตรที่ผมกินแล้วผมสุดนะ
อืม
ด้านนี้ไปก่อนนี่ ราดไปแล้วก็น้ำจิ้มเนี้ย ซีฟู้ดเนี่ยเอาไว้จิ้มนะครับ
อ๋อ
โอ้โห หมูกรอบก็กินง่ายอยู่แล้วอร่อยมาก อร่อยว่ะชอบจริงนะตีคือใครมาซื้อนะแนะนำเลยหมูกรอบ
ครับผม
ชอบอย่างอื่นก็กินอย่างอื่นก็ กินเตี๋ยวก็ได้แล้วแต่
ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ไม่ได้เตะเจ้าของเจ้าของได้เตะเราแทน <chuckles>
อร่อยแบบนี้เราไม่ได้เตะเขาเลย
อา
อร่อยจริง จริงๆที่เรามาวันนี้มันอยู่ในเขตสมุทรปราการนะครับแต่มันก็ก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งกรุงเทพนะครับมันอยู่หลังเมกะบางนาอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ FC
ครับผม
ส่วนตัวเรื่องราคานะครับถ้าเป็นหมูกรอบเนอะขีด 70 3ขีด200ก็แนะนำให้
ครับผม อา
FC ทุกคนซื้อ3ขีดเลยนะครับคุ้มแล้วก็หางหมูมันจะมี80 100 120ป่ะมี3ราคาแล้วก็ถ้าเป็นขาหมูเท่าไหร่นะเบน
350
ขาหมูขาละ350
ครับผม
เบิ่ม ไป
<chuckles> 2
ถ้าไม่โดนแดดตรงนี้นะ ก็ลมเย็นก็ไม่ร้อน
ใช่
ขออนุญาตเพิ่มความฉ่ำ เอ้ยพี่เขามาครับพี่ ไอ้เหี้ย
หมดแล้วครับขอบคุณนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอพี่
ครับที่มาทานกัน
ฮะ
<laughs> หมดแล้วพี่
ขอบคุณมากครับพี่
กี่โมงเนี่ย
โอ้ยพี่มานี่ก่อน
ขออนุญาต
ไหนๆก็หมดแล้วผมรบกวนพี่หน่อย
ได้เลยครับ
ขอสัมภาษณ์ก่อนเลย
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
โอ้ยอร่อยมากพี่
ครับผม
หมูกรอบพี่โคตรอย่างสุดอะกรอบอร่อยจริงผมไม่ได้เตะเลยอะ
ครับผม
ทำไมพี่ถึงตั้งชื่อน้ำจิ้มร้านพี่ว่าบัดซบครับพี่
ครับก็คือ
มันบัดซบยังไงฮะ
มัน ที่มาของมันก็คือขั้นตอนการทำเนี่ยเราจะคัดพริกคัดกระเทียมทุกเม็ดเลย
ครับ
ที่อื่นเขาจะทำยังไงไม่รู้นะแต่ที่ผมก็คือพริกมาจากตลาดเนี่ยก้านช้ำนิดนึงเราก็ไม่เอา
อืม
เราต้องเน้นแต่เขียวๆเลย
อ่า
สังเกตน้ำจิ้มผมจะไม่มีสีแดงเลย
ไม่มีครับพี่ใช่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่เพราะว่า ครับเพราะเป็นที่เราคัดนั่นแหละ
แล้วที่มันเขียวๆนี่คือมันเป็นพริกหรือว่าพี่ปั่นใบอะไรใส่ไปหรือเปล่าครับ
พริก ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ใส่
เพื่อหลุด
ครับ
คือตอนนี้หมดแล้วนะ FC คือตอนนี้เวลา 3:50 หมดแล้วอันนี้ไม่ใช่วันพิเศษอะไรด้วยนะคือวันปกติทั่วไป
ใช่
FC เปิดร้าน 2:30 ขายหมด 3:50 ชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่า
ครับ
หมดโอ้โหพี่ขายงี้มาตลอดเลยทุกวันเลย
ครับผม ใช่ครับทุกวันครับยกเว้นวันอาทิตย์
หยุดมีวันหยุดพี่อ๋อหยุดวันอาทิตย์
ครับผม
คือร้านพี่ถ้าคนจะตามมาอย่างเงี้ยผมฝากไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเผื่อพี่เขาจะเก็บร้านแล้วกลับบ้านนะ FC เนาะ
ครับ
เบอร์โทรติดต่อยังไงพี่หรือพี่มีแฟนเพจ Facebook อะไรยังไงไหมฮะ
ก็คือติดต่อทางเพจหมูกรอบเร้กเก้ได้เลยครับผม
อ๋อมีเพจใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมแล้ว
หมูกรอบเร้กเก้ติดต่อได้
ก็หน้า TikTok ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 095-518-9860 ครับ โทรมาล่วงหน้ากันได้เลยครับ
ล่วงหน้าจองได้ใครจะสั่งเยอะใครจะเหมาไปเลี้ยงวัยรุ่น
ได้ครับ ใช่ ครับผมได้เลยครับ
ไป ลงทานไปได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับขอให้โทรมา
แต่ก็ FC ก็ตามกันมากินได้ครับผมบอกเลยว่าร้านหมูกรอบพี่เขาเนี่ยอร่อยมากแถมทุกออเดอร์ด้วย
ลองมาทานดูได้เลยครับ
3 ขีด 200ถูกมาก
<laughs>
ลองมาทานนะครับขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ผมซัดต่อนะพี่
เอานะครับไม่รบกวนแล้วตามสบายเลย
ก็ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวขอเอาน้ำมาให้ทีมงานกินกัน
ได้พี่นะพี่เขามาสั่งโค้กเย็นโค้กเย็นพี่เขาก็น่ารักนะครับมาซื้อน้ำให้ทีมงานด้วยอะไรเนาะเขาทำกันเหมือนจะ3 คน3 คนนะครับ คือเขาว่าบัตรซบเนี่ยมันไม่ใช่บัตรซบแบบไม่ดีอ่ะ
ครับผม
มันเป็นแบบ บัตรซบอร่อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำแบบอุทานแบบนั้นนะฮะ
มีคนแบบ
ตรงนี้ โอ้โหเสร็จแล้ว
มีคนโวยวายของหมด
นี่คนวายของหมด
ขีด300
ขายไหม ผมขายแค่300เลยจริงๆ
ชาร์จแบบ
ก็แบบผมใช้ฟันหน้ากัดได้ FC คิดดูเถอะว่ามันแบบดีขนาดไหน
อันนี้ที่เราซื้อมาคืออันสุดท้ายละ
อันนี้ที่เขาแถมว่าอันสุดท้ายปะ
ที่เรากินหมดแล้ว
ที่ว่ามันจะหมดแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้โห FC คือมันแบบไอ้ยา จุยจุยฉ่ำแตกมากแม่ คือถ้าทอดไม่ดีนะข้างในเนื้อมันจะแน่นแล้วไม่อร่อยเนอะ
ใช่
แต่เนี้ยดี ชลบุรีไม่มีร้านแบบนี้นะรู้ไหมเราทำเจ้าแรกไหมหัวแถวป่ะ
หัวแถว <chuckles>
อันนี้หมูกรอบ
เราชื่อร้านว่าอะไรดี หมูกรอบ กูไม่เปิดดีกว่า
<laughs> มันทำไมจะยากขนาดนี้ <laughs>
ย่างแต่ชื่อ
โอเคครับ FC วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถือว่าเป็นวันสบายๆแล้วกันที่ผมพา FC ทุกคนเนี่ยมาหาร้านที่แบบว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยมาแต่ว่าเราเห็นมันขึ้นฟีดในโซเชียลบ่อยเราเลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็ร้านของพี่เขาเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะเนาะซึ่งมันไม่เหมือนที่ไหนนะฮะก็ถือว่าเป็นร้านหมูกรอบในปี 2026 ที่ผมว่าอร่อยมากๆเป็นร้านแรกเลยในปี 2026 ที่ผมให้ร้านที่ดีที่สุดของหมูกรอบ 2026 ครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วมาดูกันครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพา FC ทุกคนไปตะลุยกินแหล่งไหนไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพี่
ครับครับขอบคุณ
ลงคลิปไปก็ FC อย่าลืมตามมากินน้ำร้านพี่เขานะครับแล้วพี่เขาน่ารักมากนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูดิหมดแล้วนะอันนี้คือหมดแล้วนะเหลือแต่มันล้วนปะ
อา
เหลือแต่มันแบบอีกนิดเดียวนะครับคนยังกินนะ FC บ๊ายบายพี่
ก็หมา
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กินนะอันนี้ที่ซื้อมา3ชุดแยกนะครับ
อา ครับผม
เราฝากพี่เขาหน่อยเรามาจอดรถในพื้นที่เขานะพี่ครับซื้อหมูกรอบมาฝากพี่วันนี้ขอบคุณมากเลยพี่ไม่มีพี่นี่ผมเยี่ยวแตกเลยเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับพอดีเมื่อกี้ผมขับรถมาถึง FC แล้วก็หาห้องน้ำเนอะ
ครับผม
หาห้องน้ำไม่เจอ <laughs> พี่เขามาเปิดห้องน้ำให้ไม่มีพี่เขานี่เราแบบฉี่ราดไปแล้วไป FC กลับชลบุรีกัน